สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของวันลาพักผ่อนของเรานะคะ ก็นี่เลยตื่นมา ทำดอกไม้นะคะ วันนี้จะทำเป็นสีม่วงนะคะทุกคน ก็วันนี้เดซี่บ้างนะคะกลีบเดซี่ วนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้จำนวนค่อนข้างเยอะนี่กำลังใจเรามาแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะนี่ยายแต่งตัวสวยเลย วันนี้จะไปทำบายศรีนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมารับก็เลยนั่งรอ
สวัสดีค่ะ
มาเปิดร้านกันค่ะสวัสดีนะคะ
วันนี้นะคะก็อีกหนึ่งวันหยุดนะคะ
เนื่องจากว่าถ่าย วิดีโอไป กดถ่ายแล้วทีนี้มัน ตอนเช้ามาเราใส่หูฟังค่ะทุกคนมันก็เลยแบบ
ก็เตรียมของเรียบร้อย
เสียงหูฟังเวลาบันทึกแล้วมันไม่ชัดเป็นเสียงก้องๆยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะอันนี้ก็มาเรียกลูกค้าหน่อยหน้าร้าน วันนี้ก็เตรียมหน้าร้านเรียบร้อย ชุดวันนี้ก็ชิลๆนะคะ <laughs> อยากให้เป็นชุดฟอร์มแบบนี้ทุกวันเนาะปกตินี่ก็ต้องแบบเป๊ะ เป๊ะๆไปทำงาน หน้าร้านของเราวันนี้นะคะนี่เลย ก็ เริ่มมีเขียวๆแล้วนะคะ ช่วงก่อนสองสามวันก่อนนั่นแหละฝนตกแต่ช่วงนี้ก็ไม่มีตกเลยนะคะทุกคน และแล้วเราก็มาเปิดร้านแล้วก็ เตรียมตัวช่วยของเรานะคะ นี่เลยพัดลมไอน้ำ ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนในช่วงนี้จำเป็นต้องใช้มากๆเลยโหโชคดีมากที่มีไอตัวนี้ช่วยนะคะ ไม่งั้นนี่คือไม่ไหวเลย มัน ร้อนทำงานไม่ได้เลยอะค่ะ อันนี้ถ้ายิ่งถ้าเราใส่ใส่น้ำแข็ง ไปเนี่ยมันก็จะยิ่งมีไอความเย็น พอที่จะทำงานได้นะคะ ในส่วนของ outdoor เนาะหมายถึงข้างนอกแบบนี้นะคะ มันก็จะทำยาก อ่ะตอนนี้เราก็จะมาทำ ดอกไม้กันนะคะ เช้าๆงานก็มีหลายอย่างอยู่ วันนี้ก็เอาดอกไม้ เอ่อเอาบานชื่น เอากลีบเดซี่มามาโชว์กันนะคะ นี่เลย ตื่นเช้ามาก็ทำไว้ รอวนเวียนเรื่อยๆค่ะ ทุกคนงานนี่คือมีทุกวัน เสียดายเนาะเสียงเนี่ยกลีบก็ทำไว้ ถ้าทำกลีบไว้เนาะมันก็จะเร็วเนาะ ทำกลีบแล้วทำกลวยนะคะ ทำกลวยแล้วก็มาทำเกสรแล้วก็กลีบดอก ช่วงนี้ผิวแห้งค่ะทุกคน ต้องคอยทาผิวเรื่อยๆ อันนี้ก็เพื่อนแนะนำมา เขาบอกว่าใช้ดีก็ลองดู ต้องใช้ประเภทครีมนะคะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าถ้าใช้เป็นโลชั่นเนี่ยเอาไม่อยู่ ผิวแห้ง แต่ก่อนจริงๆแล้วเป็นคนผิวมันนะ เดี๋ยวนี้แห้งเฉยเลย นี่วันนี้สีม่วงสวยๆกันเลยค่ะ ก็มารับชมเป็นเพื่อนกันนะคะ นี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนี่แหละ เราก็อาบน้ำเตรียมตัวเหมือนไปทำงานปกตินะคะทุกคน แล้วก็ตื่นมาทำงานที่รัก ซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยว เอ่อ เผื่อได้มาทำเต็มตัว ปีนี้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ อายุราชการ ขอเพื่อนๆสนับสนุนกันนะ อุดหนุนกันแล้วเราก็จะได้มาทำเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวันถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังจะทำงานประจำนะคะ เราก็ปลีกเวลามาทำของพวกนี้ ถ้าทำไม่ทันมันก็ยังพอมีวันลาพักผ่อนวันอะไรที่พอที่จะให้เราแบบหยุดแล้วก็มา มาทำได้บ้างนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้กระดาษสาก็ให้ไม่ได้พักเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ให้ให้ไปเข้าดอกกันอยู่ เดี๋ยวมันมีออเดอร์ที่สั่งเนาะ ช่วงนี้ก็จะเร่งหลายอย่าง ค่ะ สำหรับบานชื่นที่พร้อมส่งนะคะ อันนี้ก็ที่ทำเมื่อวานเป็นสีฟ้านะคะ ทุกคนสวย สีคลาสสิก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีสีนี่เลย ชมพูเข้มนะคะ ไม่ใช่สีแดงนะ อันนี้จะเป็นชมพูเข้มค่ะ แล้วก็มีสีขาวอีกหนึ่ง เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปเอามาให้ดูเนาะ เพราะว่าเก็บไว้ในห้อง อืม นี่สีขาว ขาวดำชมพู หวานๆนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็นี่แหละ เริ่มเริ่มทำสต็อกแล้วนะคะ สนใจสีไหนก็ทักทายกันได้ ส่วนสีม่วงก็กำลังแบบสดๆเลย <laughs> ดอกสดๆกำลังจะทำกันนะคะ สีชมพู สีขาว สีฟ้าค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะคะ เราก็จะให้ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สีต่างๆก็มารับชมเนื่องจากอย่างที่บอกนะคะ อุตส่าห์ตั้งใจ เอ่อ อะไรนะ ถ่ายเยอะอย่างดีเลยนะคะ พูดไปแล้วก็ไม่มีเสียงเนาะ อย่างน้อยก็มา ถ่ายมาแล้วก็เอามาให้ดูหน่อยนะคะ ก็รับชมเพลินๆ เหมือนบ่นอะไรคนเดียวเลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หลังจากนั้นก็ไปฝากท้อง <laughs> ที่โลตัสเหมือนเดิม เพราะว่าอากาศร้อนมาก บ๊ายบายค่ะ
นี้เลย ไอ้รุ่นนี้เลยมารวยแมวพารวยครับผม แมวพารวยครับผมอันนี้รุ่นนี้ได้สองปีแล้วนะคะอันนี้ สองปีแล้ว ก็ตอนนั้นคลอดอยู่บนบ้าน แล้วก็ มานั่งดูคลิปอุ้ยน่ารักดีอย่างเงี้ย
ทำไมรถมันออกอ่ะ อยาก